สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวขายรถไถ1คันนะครับ เป็นรถไถ รุ่น 77 นะครับ เสื้อลายนะครับ คันนี้ชักน้ำมันเครื่องด้านขวานะครับ ผมขาย 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาท อุปกรณ์ดันหน้า ผานหลังเล่มทะเบียนครบนะครับ ผานครับ ผาน CMT นะครับ ช่วง 11 ดูหูลากนะครับ บางคนมีผุนะครับ บางคนมีผุ ผมขาย 280,000 บาทนะครับ ยางนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ผมพูดคำว่าพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ ถ้าคันไหนขายตามสภาพ ผมจะบอกว่าขายตามสภาพ ถ้าคันไหนพร้อมใช้งานก็พร้อมใช้งานนะครับ เอาพ่อลองขับให้เขาดูว่า ถ้าสนใจนะครับ ดูรถได้ที่บ้านพรหมประชาสรรค์นะครับ บ้านพรหมประชาสรรค์ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรมาที่ 0641189040 นะครับ 0641189040 นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ยืนยันนะครับ ชัดเจน ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ จักรพันธ์อินยิ้ม